ไปเรื่องยาวก่อนเลยแล้วกันก่อนที่เสียงจะหมดไปกว่านี้ คือเรื่องเนี้ยผมจะเล่ายากนิดนึงพยายามทำความเข้าใจกันหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องผีที่เกิดขึ้นในเว็บบอร์ดแห่งหนึ่งแล้วกันคือเรื่องราวความน่ากลัวทั้งหมดมันเกิดขึ้นบนเว็บบอร์ดเลยเว้ยใครรู้จักการเล่นซ่อนแอบคนเดียวบ้างคือผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นพิธีลองของหรือทดสอบเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณที่ worldwide ไหมหรือว่าเป็นแค่ญี่ปุ่นแต่เท่าที่ตัวเองรู้มาคืออเมริกากับญี่ปุ่นมีความเชื่อเรื่องนี้คล้ายๆกันในการทดสอบเรื่องผีวิญญาณด้วยการเล่นซ่อนแอบคนเดียวแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าซ่อนแอบคนเดียวหรือฮิโตริคาคุเรนโบ มันมีคนคนหนึ่งที่ตั้งกระทู้ขึ้นมาเว้ยว่าจะถ่ายทอดสดการทดลองเรียกวิญญาณถ่ายทอดสดในที่นี้ไม่ใช่การ live stream หรือเป็นการตั้งกล้องเพื่อแบบบันทึกไว้อะไรอย่างนี้นะถ่ายทอดสดในที่นี้หมายถึงการจะตอบกระทู้เรื่อยๆในระหว่างที่ทดลองเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณเข้าใจบ้างเหมือนผมตั้งกระทู้พันทิปว่าผมจะถ่ายทอดสดเกี่ยวกับการทดลองเรื่องวิญญาณแล้วผมก็ทำการทดลองแล้วผมก็อัพกระทู้อัปเดตให้ทุกคนฟังเรื่อยๆไม่ทิ้งกระทู้หรือไม่ปล่อยช่วงยาวๆอะไรเงี้ยโดยคนตั้งกระทู้เนี่ยผมจะเรียกว่าเจ้าของกระทู้นะไอ้เจ้าของกระทู้เนี่ยได้โพสต์เลยว่าถึงเวลาแล้วเวลาแห่งนี้มาถึงแล้วเวลาในการลองเล่นซ่อนแอบคนเดียวมีใครอยากลองเล่นไปด้วยกันไหมแล้วเขาก็โพสต์ต่อว่าสิ่งที่ต้องเตรียมตุ๊กตายัดนุ่นโดยตุ๊กตายัดนุ่นเนี่ยต้องมีแขนและขานะข้าวสารปริมาณที่มากพอจะสามารถใส่ลงไปในตุ๊กตาได้เข็มเย็บผ้าและด้ายสีแดงมีดคัตเตอร์หรือของมีคมน้ำเกลือ1แก้วรับสมัครคนร่วมเล่นด้วยถึงเวลา 2:30 เท่านั้นอันนี้คือสิ่งที่เจ้าของกระทู้โพสต์กระทู้แรกผ่านไปมา10นาทีเจ้าของกระทู้กลับมาอีกด้วยข้อความที่บอกว่าสิ่งที่ต้องทำให้เสร็จก่อนเวลา 3:00 ข้อ1เอานุ่นออกจากตุ๊กตาให้หมดข้อ2ยัดข้าวสารลงไปแทนนุ่นข้อ3ตัดเล็บของตัวเองและเอาชิ้นส่วนเล็บใส่ลงไปในตุ๊กตาข้อ4เมื่อเย็บปิดเรียบร้อยแล้วให้นำด้ายพันรอบตุ๊กตาแล้วก็มัดให้แน่นรอจนกว่าจะถึง 3:00 ผ่านไป10นาทีไอ้เจ้าของกระทู้ก็โผล่มาอีกตั้งชื่อตุ๊กตาจะชื่อตุ๊กตาอะไรก็ได้จะเป็นคนที่ชอบคนที่เกลียดคนที่อะไรก็ได้และเมื่อถึงเวลา 3:00 ให้พูดตุ๊กตา3ครั้งว่าฉันคือคนหาคนแรกนะฉันคือคนหาคนแรกนะฉันคือคนหาคนแรกนะแล้วก็เอาตุ๊กตาไปที่ห้องน้ำนำตุ๊กตาใส่ลงไปในอ่างอาบน้ำถ้าในอ่างอาบน้ำมีน้ำอยู่แล้วใส่ตุ๊กตาลงไปเลยแต่ถ้าไม่มีให้เอาตุ๊กตาวางลงไปและเติมน้ำลงไปจากนั้นให้กลับไปที่ห้องของตัวเองปิดไฟทั้งหมดในบ้านเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้หลับตาลงนับ1ถึง10ให้หาอาวุธมีคมที่บอกเช่นมีดหรือคัตเตอร์อะไรก็ตามแต่เดินไปที่ห้องน้ำจะเดินตรงปรี่ไปที่ห้องน้ำเลยก็ได้หรือจะเดินไปเรื่อยๆแล้วค่อยไปจบที่ห้องน้ำก็ได้แล้วเมื่อคุณไปถึงตุ๊กตาให้ตะโกนชื่อของตุ๊กตาขึ้นมาแล้วพูดคำว่าเจอแล้วแล้วก็เอามีดแทงตุ๊กตาพอแทงเสร็จให้พูดว่าต่อไปเป็นตาของตุ๊กตาสมมติผมให้ชื่อตุ๊กตาว่าไอเอ ต่อไปเป็นตาของไอเอเป็นยักษ์แล้วนะแล้วก็เอามีดวางไว้ข้างตุ๊กตาแล้วก็ไปซ่อนโดยที่เจ้าของกระทู้พิมพ์ไปว่าวิธีจบเกมจะมาบอกให้รู้หลังจากนี้นะแล้วก็หายไปประมาณ4 นาทีเจ้าของกระทู้กลับมาอีกข้อควรระวังขณะซ่อนข้อ1ห้ามออกไปนอกบ้านข้อ2ต้องปิดไฟทั้งหมดต้องเงียบสนิทระหว่างซ่อนตัวที่เหลือก็ขอให้ระวังตัวให้ดีถ้าดูโพสต์นี้ผ่านมือถือก็สามารถรายงานสดได้เลยเดี๋ยวจะบอกวิธีจบเกมให้ไอ้เจ้าของกระทู้โผล่มาอีก15 นาทีหลังจากโพสต์ข้อควรระวังเสร็จทำไมไม่มีใครเล่นด้วยเลยเอาวะเล่นคนเดียวก็ได้สนุกให้พอแต่ต้องไม่ตายจนผ่านไปประมาณอีก10 นาทีก็มีคนที่1โผล่มาโดยคนที่1เนี่ยผมจะให้ชื่อว่าซันซันจริงๆเขาชื่อว่าซังแต่ว่าเวลาเราเรียกคนญี่ปุ่นจะมีคำว่าซังต่อท้ายเช่นแบบเอโกะซังบีซังจีซังอะไรเงี้ยแต่เขาชื่อว่าซังมันก็เลยกลายเป็นซังซังไอ้คนซังเนี่ยหรือคนที่1เนี่ยก็มาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเล่นด้วยที่หายไปเนี่ยคือเตรียมของอยู่แล้วเดี๋ยวจะทำพิธีตามนะตื่นเต้นสุดๆเลยแล้วก็พิมพ์วักกุวักกุที่แปลว่าตื่นเต้นและไอ้ซังซังก็พิมพ์คอมเมนต์ว่าไปแล้วนะหรือหมายถึงว่าไปเล่นแล้วนะเนี่ยมันมีบุคคลคนหนึ่งที่มาเม้นตามผมจะให้คนนี้ชื่อว่าคนที่3ไอ้คนที่3เนี่ยก็เม้นแบบตื่นเต้นเลยว่าหุยจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วก็มีอีกคนที่มาเม้นตามก็คือคนที่2คนที่2ก็มาถามประมาณว่าอู้คุณจะเข้าร่วมหรอหลังจากคนที่2เม้นเสร็จเจ้าของกระทู้ก็โผล่มาพร้อมกับบอกว่าสำหรับคนที่เข้าร่วมนะโปรดเล่นอย่างระมัดระวังว่าแต่คุณมีน้ำเกลือไว้ใกล้ตัวไหมหลังจากเจ้าของกระทู้เม้นเสร็จไอ้คนที่3ก็กลับมาว่าอ๋อไม่ได้เข้าร่วมหรอกแต่เพียงแค่อยากมาติดตามนะว่าการเล่นซ่อนแอบคนเดียวมันจะเป็นยังไงและก็มีคนใหม่เข้ามาจะให้คนที่ชื่อว่าคนที่4คนที่4มาเม้นว่าอ้าวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะหลังจากคนที่4เม้นเสร็จไอ้คนที่1หรือไอ้คุณซังซังเนี่ยก็กลับมาเว้ยคุณซังซังมาเม้นประมาณว่าตอนเนี้ยกำลังซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าตื่นเต้นมากเลยแต่ไม่ได้เอาน้ำเกลือมาลืมไว้ในห้องครัว แย่แล้วใช่ไหมผมควรจะต้องกลับไปเอาไหมหลังจากไอ้ซังเม้นเสร็จเจ้าของกระทู้ก็โผล่มาเว้ยบอกไอ้คนที่2กับคนที่3ก่อนว่าถ้าอยากรู้ก็ลองมาเล่นเองดิแล้วคุณจะได้รู้แบบได้สัมผัสกับเรื่องเหลือเชื่ออะไรเงี้ยทีเนี้ยไอ้เจ้าของกระทู้หลังจากเห็นว่าไอ้ซังซังเนี่ยเขาลืมน้ำเกลือใช่ปะก็มาเห็นว่าอย่าเพิ่งไปเอาน้ำเกลืออย่าเพิ่งไปเอาน้ำเกลือตอนนี้มันอันตรายแล้วก็ถามไอ้ซังซังต่อว่าเปิดทีวีอยู่ใช่ไหมยังได้ยินเสียงทีวีอยู่หรือเปล่าซังซังก็มาเม้นว่าโอเคยังไม่ไปบรรยากาศน่ากลัวมากเลยทีวียังเปิดอยู่ยังได้ยินเสียงอยู่หลังจากนั้นไอ้คนซังซังก็เม้นต่อทันทีเลยเว้ยว่าเฮ้ยเสียงทีวีหายไปเลิกเล่นได้ไหมอะเริ่มรู้สึกกลัวแล้วเจ้าของกระทู้ก็รีบกลับมาตอบเลยว่ายังได้ยินเสียงทีวีอยู่ไหมแล้วห้องครัวเนี่ยอยู่ไกลจากจุดที่ไอ้คุณซังเนี่ยไปซ่อนมากไหมหลังจากที่เจ้าของกระทู้เม้นแบบนี้ใช่ปะเหมือนเจ้าของกระทู้เพิ่งจะเห็นว่าคุณซังอะมาตอบว่าเลิกเล่นได้ไหมรู้สึกกลัวมากเลยเจ้าของกระทู้เลยตอบต่อเลยว่าไม่ได้ใจเย็นๆอย่าออกไปนะเจ้าของกระทู้ก็เม้นต่ออีกว่าขอโทษฉันลืมบอกไปว่าให้พกน้ำเกลือติดตัวไว้ด้วยเดี๋ยวขอจบวิธีการเล่นของตัวเองก่อนเดี๋ยวหมายถึงว่าขอไปจบพิธีการเล่นของตัวเจ้าของกระทู้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะว่าวิธีการจบวิธีการเล่นอะยังไง อย่าเพิ่งออกไปไหนนะให้ซ่อนไว้ก่อนตัวคุณซังซังก็มาเมนว่าครับจนเวลาผ่านไปประมาณเกือบ10 นาทีเลยเว้ยไอ้คุณซังซังมาเม้นต่ออีกว่ายังอีกเหรอผมรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ในห้องผมเลยจนผ่านไปได้2 นาทีเจ้าของกระทู้มาเม้นว่าใจเย็นๆให้หลบอยู่ตรงนั้นก่อนขอไปจบพิธีตัวเองแป๊บนึงแล้วก็สำหรับคนอื่นที่คิดจะเข้าร่วมจะอธิบายวิธีการจบพิธีให้นะวิธีการจบพิธีคือ 1. ให้กลั้วน้ำเกลือครึ่งหนึ่งไว้ในปากและตัดสินใจออกจากที่ซ่อน 2. ไม่ว่าเห็นหรือรู้สึกอะไรก็ตามแต่ห้ามบ้วนน้ำเกลือออกมาเด็ดขาด 3. หาตุ๊กตาให้เจอถ้ามันยังอยู่ในห้องน้ำนั่นคือโชคดีของคุณ 4. ถ้ามันอยู่ที่นั่นให้เอาน้ำเกลือราดที่เหลือใส่ตุ๊กตาแล้วก็บ้วนน้ำเกลือที่อยู่ในปากนะใส่ตุ๊กตาด้วยแล้วพูดคำว่าฉันชนะแล้วฉันชนะแล้วฉันชนะแล้วและนำตุ๊กตาไปทิ้งทันทีหรือถ้าเป็นไปได้คือเผาเลยหลังจากไอ้เจ้าของกระทู้เม้นจบไอ้คุณซังซังมาเม้นเลยก็กูบอกกูไม่มีน้ำเกลือไงเจ้าของกระทู้บอกว่าเออรู้แล้วอยู่เงียบๆแล้วรอไปก่อนยังคงมีการเถียงกันระหว่างเจ้าของกระทู้กับไอ้ซังซังเว้ยเจ้าของกระทู้ก็มาถามต่อว่ามีใครเข้าร่วมกิจกรรมนี้อีกไหมนอกจากไอ้ซังซังเนี่ยยังโอเคกันอยู่ไหมซังซังนายเล่นในมือถือใช่ไหมมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆที่ยังคงตื่นอยู่หรือเปล่าลืมบอกขณะเนี้ยตอนที่พิมพ์กระทู้เล่นซ่อนแอบเล่นอะไรกันเนี่ยเป็นเวลา 3:45 น.ตัวเจ้าของกระทู้ได้ถามซังซังว่ามีเพื่อนที่อยู่ใกล้บ้านที่ยังไม่นอนบ้างไหมเจ้าของกระทู้ก็พิมพ์ต่อว่าซังนายอยู่ในอันตรายแล้วถ้ามีเพื่อนที่ยังตื่นอยู่รีบส่งข้อความให้มาช่วยเดี๋ยวนี้เลยแล้วบอกเพื่อนให้พกน้ำเกลือมาด้วยซังซังมาเม้นหลังจากเจ้าของกระทู้เม้นได้ประมาณ3 นาทีซังซังบอกว่าฉันเล่นในมือถือไม่รู้ว่ามีเพื่อนตื่นอยู่ไหมเดี๋ยวจะลองส่งข้อความหาดูแต่ปัญหาคือบ้านล็อกอยู่เจ้าของกระทู้ก็เม้นเลยเอาจริงดิแล้วมีครอบครัวไหมอยู่กับครอบครัวหรือเปล่าหรืออยู่คนเดียวยังไงเจ้าของกระทู้เม้นตอบว่าจะบ้าตายมึงมาล็อกประตูตอนนี้กูจะร้องไห้เลยนะเว้ยซังซังเม้นแค่ว่าผมอยู่คนเดียวครับแล้วก็เม้นต่อว่ามีเสียงอะไรบางอย่างกำลังเคาะอยู่ปัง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 ผมกลัวมากเลยออกไปได้ไหมผมจะเป็นบ้าอยู่แล้วเจ้าของกระทู้เม้นตอบว่าณตอนที่เสียงทีวีเงียบไปมันคือทุกอย่างเริ่มไปแล้วมันแบบไม่สามารถแก้ไขได้แล้วเว้ยเจ้าของกระทู้พิมพ์ว่าใครก็ได้ช่วยเขาทีไอ้ซังมึงอย่าออกจากที่ซ่อนนะไอ้ซังกลับมาเม้นหลังจากเจ้าของกระทู้เม้นได้ประมาณ5 นาทีมีเสียงคนพูดอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆผมมันพูดว่าฉันได้ยินนะฉันได้ยินนะมันได้ยินฉันจริงๆหรอนี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วทีเนี้ยมีตัวละครใหม่โผล่ขึ้นมาชื่อว่าคนที่5ไอ้คนที่5ได้ตั้งกระทู้ถามได้โพสต์ถามว่าแต่ซังนายใช้ตุ๊กตาแบบไหนเล่นแต่ระหว่างที่ไอ้คนที่5เม้นเนี่ยเจ้าของกระทู้ก็เม้นเหมือนกันเจ้าของกระทู้พูดว่าไม่รู้เลยว่าไอ้ซังเนี่ยต้องหลบแบบนั้นจนถึงเช้าไหมแต่ที่จะบอกก็คือพิธีเนี้ยต้องจบลงด้วยน้ำเกลือเท่านั้นถ้ามีเกลืออยู่ในปากไอ้พวกวิญญาณมันจะมองไม่เห็นเราเว้ยแล้วตัวของเจ้าของกระทู้บอกว่าขอโทษจริงๆที่ตอนแนะนำให้เริ่มเล่นฉันลืมพิมพ์ว่าให้พกน้ำเกลือไปด้วยขอโทษจริงๆนะกูเริ่มเสียสติแล้วเหมือนกันว่ะไอ้ซังมึงต้องปลอดภัยนะไอ้ซังมาเม้นต่อว่าตุ๊กตาที่ฉันใช้เล่นอ่ะมันเป็นเพียงแค่มิกกี้เมาส์ตัวเล็กๆนั่นแหละแต่ว่าตอน กูเสียบมันอะกูเอาคัตเตอร์เสียบสุดแรงเลยอะมันจะเสียบกูคืนปะวะเจ้าของกระทู้มาเม้นต่อไอ้สั่งว่าตอนเนี้ยทำได้แค่รอไอ้สั่งก็เม้นกลัวกลัวกลัวมากๆเลยเสียงมันดังอยู่ข้างๆอยู่ตรงประตูบานเลื่อนเลยเอาไงดีออกไปดีไหมออกไปดีไหมไอ้เจ้าของกระทู้มาเม้นว่ามันไม่เกี่ยวกับตุ๊กตาอันนี้หมายถึงตอบไอ้คนที่5นะมันไม่เกี่ยวกับตุ๊กตาถ้าคุณลองให้คุณจะเข้าใจเว้ยณตอนที่ตัวของเจ้าของกระทู้เล่นอ่ะเขาไม่ได้เจอตุ๊กตาแต่เขาเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ครึ่งตัวด้านขวาเป็นสีดำสนิทและมือด้านซ้ายถือมีดปลายแหลมที่ตัวผู้เล่าหรือไอ้ตัวเจ้าของกระทู้ใช้แทงลงไปตุ๊กตาอันนี้คือสิ่งที่ตัวเจ้าของกระทู้เจอเว้ยเจ้าของกระทู้มาเมนว่าอย่าออกถ้าออกตอนนี้มึงซวยแน่ไอ้ซังมึงอดทนไว้ไอ้ซังก็บอกเออกูอยากออกแต่กูไม่มีความกล้าพอเสียงปังปังปังดังอีกแล้วเอาไงดีเอาไงดีแต่ครั้งเนี้ยยังไม่เจอเสียงคนพูดอะไรเจ้าของกระทู้มาเมนว่าขอให้เช้าไวๆซังกูขอโทษกูไม่น่าชวนมึงเล่นอะไรแบบนี้เลยไอ้ซังก็กลับมาเม้นอีกหัวใจกูจะวายแล้วเอาไงดีกูแอบดูดีไหมกูรู้สึกว่ามันมีเสียงเคาะมาจากทางหน้าต่างกระจกโต๊ะทีวีจากไหนไม่รู้อ่ะเหมือนมีใครเอาปากกาหรืออะไรเคาะโต๊ะอยู่เลยเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีตัวเจ้าของกระทู้พูดว่ากูรู้แหละว่าถ้ากูเม้นแบบเนี้ยกูจะรู้สึกว่ากูเป็นคนช่วยแล้วก็ไม่รับผิดชอบอะไรแต่ว่าสู้ๆนะเว้ยมึงไอ้คนที่5คนที่เคยถามว่าใช้ตุ๊กตาอะไรเล่นอ่ะก็กลับมาอีกแบบเฮ้ยยังอยู่ไหมแล้วก็บอกให้เจ้าของกระทู้ว่าลองติดต่อคนที่สอนคุณเล่นเกมนี้สิถามเขาหน่อยว่าทำยังไงดีหลังจากที่คนที่5เม้นเสร็จไอ้ซางซางก็กลับมาอีกหลังจากนั้น1 นาทีไอ้ซางซางกลับมาว่ากูจะร้องไห้แล้วใครก็ได้บอกกูทีกูต้องทำยังไงเสียงมันกลับมาอีกแล้วเสียงมันกลับมาอีกแล้วพิมพ์แบบเลิ่กลั่กไปหมดเจ้าของกระทู้บอกว่าโอเคโอเคกูยังอยู่นี่ซางกูยังอยู่กูไม่ทิ้งมึงเดี๋ยวกูโทรถามให้โทรหาคนที่สอนกูเล่นเนี่ยว่ามันแก้ยังไงจนถึงตอนเนี้ย 4:37ไอ้คนที่4ที่เคยมาเม้นตอนแรกๆเลยกลับมาเว้ยมาถามว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลไอ้ซังบอกว่าเสียงมันกลับมาอีกแล้วแต่มันเปลี่ยนไปเสียงมันเปลี่ยนไปขอโทษนะมือสั่นมากเลยเสียงมันเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเสียงตอนแรกหลังจากไอ้ซังเม้นแบบเนี้ยอีก3 นาทีต่อมาเจ้าของกระทู้กลับมาอีกโทรไปแล้วแต่เขาไม่รับน่าจะหลับอยู่ซังกูขอโทษไอ้ซังกลับมาหลังจากเจ้าของกระทู้พูดว่าขอโทษที่โทรหาคนที่สอนเล่นแล้วไม่รับไอ้ซังเม้นว่ากูจะพยายามรายงานสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆนะเสียงที่ได้ยินอ่ะไม่แน่ใจว่าใกล้ไกลเบาหรือดังแค่ไหนแล้วก็ขอบอกก่อนเลยว่าห้องครัวอยู่ไกลแล้วก็เจ้าของกระทู้เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของคุณเป็นความผิดของผมเองที่ลืมเตรียมน้ำเกลือไอ้ซังมาเม้นต่อว่าขอโทษนะตอนนี้กูลบไปหมดละพิมพ์อะไรไปอาจจะอ่านยากหน่อยนะกูสติแตกแล้วแล้วก็ว่าแต่มีใครรู้สึกถึงแผ่นดินไหวไหมหรือมีแค่บ้านฉันที่แบบรู้สึกถึงแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยตัวละครใหม่โผล่มาอีกจะให้คนนี้ว่าคนที่6ไอ้คนที่6ก็ถามว่าแผ่นดินไหวหรอคุณอยู่แถวไหน คนที่7ตัวละครใหม่อีกเราอยู่โตเกียวไม่มีการสั่นไหวนะซังสู้ๆนะเว้ยไอ้ซังกลับมาเม้นยังคงอยู่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้เงียบแล้วแต่ความเงียบนี่แหละน่ากลัวที่สุดไอ้คนที่4คนเดิมกลับมาอีกที่คันไซไม่มีแผ่นดินไหวนะไอ้คนที่5กลับมาอีกถ้าเป็นโอกินาวารู้สึกจะมีแผ่นดินไหวตอน 4:48 ตัวซังกลับมาเม้นว่าอ๋อโอเคฉันอยู่ทางใต้ของญี่ปุ่นไอ้คนที่5กลับมาอ้อขอโทษไม่ใช่ 4:48 แต่เป็น 4:38 ไอ้เจ้าของกระทู้ก็โผล่กลับมาว่าสู้ๆนะเว้ยมึงซังซังหลังจากรู้ว่าเกิดแผ่นดินไหวตอน 4:38 ที่โอกินาวาใช่ไหมตัวซังซังก็มาถามว่าแผ่นดินไหวโอกินาวาเหรอตัวเขาอยู่แถวอามามิไอเกาะอามามิเนี่ยคือเกาะที่อยู่เหนือจากโอกินาวาขึ้นมานิดนึงก็บอกโอเคซึ่งมันแปลได้ว่าอาจจะเกิดแผ่นดินไหวจริงๆโชคดีไปที่อาการแผ่นดินไหวไม่ได้เกิดจากผีหรืออะไรแต่เกิดจากแผ่นดินไหวจริงๆณตอนนี้มีคนตัวละครใหม่โผล่ขึ้นมาคือคนที่7คนที่7มาถามว่าซังยังได้ยินเสียงนั้นอยู่ไหมเหมือนไล่อ่านกระทู้ตามมาเรื่อยๆแล้วเหมือนอยากตามก็เลยมาเมนไอ้ซังก็ยังคงมาตอบเรื่อยๆนะว่าไม่ได้ยินเสียงแล้วไม่ได้ยินเสียงพูดแล้วแต่ยังมีเสียงอะไรบางอย่างอยู่ลักษณะเสียงเหมือนนกกระจอกเสียงเคาะไม่รู้สิรู้สึกไม่ดีเลยตอนนี้กลัวมากเจ้าของกระทู้กลับมาอีกกลับมาบอกว่าฉันยังคงติดต่อเพื่อนไม่ได้เลยคนที่สอนเขาเล่นขอโทษจริงๆจะพยายามต่อไปเรื่อยๆสู้ๆนะเว้ยซังไอ้ซังก็กลับมาเม้นตอน 5:14 นาทีได้ยินเสียงอีกแล้วรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองเลยจนตอนเนี้ยไอ้คนที่5ก็ยังคงอยู่ในกระทู้เว้ยไม่มีใครนอนทุกคนคอยตามติดกระทู้นี้แบบแนบชิดมากทุกคนเป็นห่วงไอ้ซังมากคนที่5มาเม้นว่าจริงๆแล้วเกมเนี้ยมันมีที่มายังไงกันแน่และไอ้สิ่งที่ไอ้ซังได้เผลอเรียกออกมาเนี่ยคืออะไรยังไม่มีใครมาตอบอะไรจนผ่านไป7นาทีไอ้ซังกลับมากูได้ยินคำพูดว่าอาชิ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 มันพูดแบบนี้ซ้ำๆอ่ะมันคืออะไรซึ่งคำว่าอาชิอ่ะแปลว่าขาคนเราเนี่ยรู้สึกเหมือนจะตายเลยทำยังไงดีผ่านไป1นาทีหลังจากตัวของไอ้ซังมาเม้นเจ้าของกระทู้ก็กลับมาบอกว่าตัวเขาเองอ่ะก็ไม่รู้รายละเอียดแน่ชัดเหมือนกันเพียงแต่ตัวเขาอ่ะได้ยินเรื่องนี้มาจากรุ่นพี่ที่รู้จักกันรุ่นพี่คนนี้เป็นคนขี้แกล้งอาจจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแบบเล่าไม่หมดหรือบิดเบือนก็ได้ตัวเขาเองอ่ะได้ยินมาว่าการละเล่นเนี้ยจะเป็นการเรียกดวงวิญญาณที่อยู่รอบๆให้เข้ามาในตุ๊กตาและเมื่อเราแทงตุ๊กตาแบบจังหวะที่เราแทงซึบมันคือการยัดวิญญาณซึบลงไปในตุ๊กตา เจซางหลังจากเห็นเจ้าของกระทู้มาเม้นแบบนี้ก็มาเม้นตอบว่ารู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอีกแล้วใครบางคนอยู่ในตู้เหรอที่กำลังจ้องมองเขาอยู่เพราะตัวเขาหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือเป็นคนที่อยู่นอกข้างนอกหรือมันรู้แล้วว่าฉันอยู่นี่เอาไงดีอะออกไปดีไหมออกไปดีไหมเจ้าของกระทู้กลับมาว่าขอโทษไม่ใช่การเรียกเข้าตุ๊กตาแต่เป็นเรียกเข้ามาในห้องแล้วก็ลืมบอกว่าเกมนี้ห้ามเล่นเกิน 1-2 ชั่วโมงนะแล้วเจ้าของกระทู้มาอีกว่าเฮ้ยเพื่อนติดต่อกลับมาแล้วไอ้คนที่สอนให้ตัวของเจ้าของกระทู้ได้เล่นเกมนี้แต่กูโดนด่าเละเลยว่ะมันบอกแค่ว่าเรื่องเนี้ยกูก็ได้ยินมาอีกทีนึงเหมือนกันเว้ยไม่รู้รายละเอียดหรอกไปถามคนที่เล่าให้กูฟังดิวะอย่ามาคาดหวังอะไรจากกูดิมันเป็นความผิดของมึงนะเว้ยที่เอาไปโพสต์เจ้าของกระทู้พิมพ์แบบนี้เสร็จพร้อมกับลงท้ายว่าขอโทษไอ้คนที่5 กลับมาอีกยังคงไม่นอนยังคงตามติดกระทู้นี้อยู่ถามว่าซังเสียงที่พูดว่าฉันได้ยินนะกับเสียงที่พูดว่าขาเนี่ยเป็นเสียงเดียวกันไหมไอ้ซังมาตอบหลังจากคนที่5เม้น5นาทีตอบว่าไม่ใช่เสียงเดียวกันณตอนเนี้ยกำลังคิดอยู่ว่าจะรวบรวมความกล้าเราวิ่งไปที่ครัวดีไหมทุกคนคิดว่าไงไอ้คนที่5กลับมาว่าอย่าเพิ่งรอฟังรายละเอียดจากเจ้าของกระทู้ก่อนไหมเจ้าของกระทู้ก็เลยโทรถามต้นเรื่องนี่ซังบอกโอเคเข้าใจแล้วแล้วเจ้าของกระทู้กลับมาตอนเวลา 6:00 น.กลับมาว่าซังคุณยังปลอดภัยดีนะรุ่นพี่ของฉันหาทางออกได้แล้วแต่ต้องใช้เวลาเตรียมของบางอย่างถ้าคุณเห็นโพสต์นี้นะหลังจากที่ผมเม้นนี้ไปแล้วคุณยังมีชีวิตอยู่เนี่ยให้ตั้งโทรศัพท์อะไรก็ได้ให้มันมีเสียงดังต่อเนื่องอ่ะไม่ว่าจะเป็นเสียงนาฬิกาปลุกเสียงโทรเข้าเสียงอะไรก็ตามแต่จากนั้นให้คุณวางโทรศัพท์ไว้ในตู้เสื้อผ้าและให้กั้นหายใจวิ่งออกไปที่ห้องครัวเลยพอถึงห้องครัวปุ๊บคว้าน้ำเกลือขึ้นมาดื่มจากนั้นให้ตามที่เคยบอกไว้ก็คืออมน้ำเกลือครึ่งแก้วใช่ไหมแล้วก็ไปยังห้องน้ำเอาน้ำเกลือไปราดใส่ตุ๊กตาพ่นน้ำเกลือใส่แล้วก็พูดว่าฉันชนะแล้ว3ครั้งอันนี้คือสิ่งที่ตัวของเจ้าของกระทู้บอกให้ตัวซังทำแต่ให้เปลี่ยนวิธีการนิดหน่อยจากเดิมที่ไปราดน้ำเกลือพ่นน้ำเกลือแล้วพูดฉันชนะ3ครั้งให้เปลี่ยนเป็นเอาน้ำเกลือไปราดลงบนตุ๊กตาแล้วพูดว่าฉันคือซังชื่อซังฉันชื่อซังไม่เล่นแล้วฉันชื่อซังไม่เล่นแล้วต่อไปเคตะจะเป็นคนเล่นซ่อนแอบแทนแล้วก็จบพิธีกรรมตรงนั้นเลยเว้ยถ้าซังทำได้แบบนี้ซังจะรอดแล้วก็เจ้าของกระทู้บอกว่าขอให้โชคดีขอโทษจริงๆที่ทำให้คุณต้องมาเจอเรื่องแบบนี้หลังจากเจ้าของกระทู้เม้นอย่างนี้ได้4นาทีไอ้ซังก็มาเม้นเว้ยว่าเคตะเดี๋ยวเคตะนี่ชื่อใครแน่ใจนะว่าใช้ชื่อนี้เจ้าของกระทู้มาตอบว่าคุณเตรียมพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วช่วยทำตามที่ผมบอกทีเคตะคือชื่อรุ่นพี่ของฉันเองฉันไม่รู้ว่าในบ้านคุณตอนนี้มีวิญญาณกี่ตัวดังนั้นเราต้องค่อยๆไล่ออกมาทีละตัวโดยนะตอนนี้ขั้นแรกเลยนะซังคุณต้องจัดการตัวแรกก่อนหรือก็คือตุ๊กตาตัวที่เขาทำพิธีด้วยจากนั้นรุ่นพี่ของฉันจะไล่อีกตัวหนึ่งและตัวของเขาเองหรือตัวผู้เล่าเนี่ยตัวเจ้าของกระทู้เนี่ยจะไล่ตัวที่3ให้แล้วถ้ามันยังมีเหลืออยู่เดี๋ยวตัวของเจ้าของกระทู้กับตัวรุ่นพี่เนี่ยจะทำการไล่ให้เรื่อยๆจนกว่าจะหมดขอโทษจริงๆนะซังที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วก็สำหรับใครก็ตามแต่ที่กำลังอ่านกระทู้นี้อยู่และคิดว่าจะลองเล่นซ่อนแอบโปรดจำไว้น้ำเกลือสำคัญมากเล่นด้วยความระมัดระวังขอให้สนุกทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีและฉันจะกลับมาในกระทู้นี้อีกครั้งจากเวลาล่าสุดที่เจ้าของกระทู้โพสต์ก็คือ 6:14 น.ผ่านไปได้ประมาณ12 นาที 6:26 น.ไอ้คนที่5ยังคงไม่นอนยังคงเกาะติดกระทู้นี้อยู่คนที่5มาเมนว่าซังเป็นยังไงบ้างสำเร็จหรือเปล่าตัวละครใหม่ผมไปอีกคือคนที่8และคนที่7ไอ้คนที่8เมนว่าถ้าเป็นไปได้ช่วยรายงานหน่อยจะได้หลับฝันดีสักทีแบบทุกคนเกาะติดกระทู้นี้มานานมากแล้วเหมือนเวลาเรามีดราม่าพันทิปแล้วไม่หลับไม่นอนนั่งตามกระทู้กันอย่างนั้นแต่คนที่7ก็มาเมนใช่โคตรอยากรู้เลยซังเป็นยังไงสำเร็จไหมไอ้เจ้าของกระทู้กลับมาก่อนเว้ยกลับมาว่าตอนเนี้ยเขาได้รับการติดต่อจากรุ่นพี่บอกว่ามีผี 2ตัวตัวหนึ่งอ่ะจะไปหาตัวรุ่นพี่เขาอีกตัวหนึ่งอ่ะจะมาหาตัวเจ้าของกระทู้แปลว่าซังน่าจะปลอดภัยดีตัวรุ่นพี่ได้ลงรายละเอียดถึงผีในบ้านของซังไว้ว่ามีผีเด็กตัวหนึ่งที่คานสี่ขานะคานสี่ขานะแต่ตัวข้างหน้าหงายขึ้นข้างบนหรือคานอย่างเงี้ยคานแบบจูออนแล้วก็มีผีเด็กผู้ชายวัยมัธยมต้นที่ใส่ชุดนักเรียนอีกหนึ่งตนเท่ากับว่าในบ้านไอ้ซังมีผี3ตัวแบบที่เขาว่าจริงตัวหนึ่งคือตุ๊กตาที่ซังเป็นคนอัญเชิญเองส่วนอีก2ตัวเป็นตัวที่หลงเข้ามาระหว่างทำพิธีตัวของเจ้าของกระทู้หลังจากเล่ารายละเอียดเสร็จก็บอกว่าโอเคซังขอโทษด้วยนะหลังจากนี้อาจจะไม่ได้ตอบเพราะว่าตัวของเขาก็ต้องไปจัดการเรื่องราวเหมือนกันหลังจากที่เจ้าของกระทู้มาตอน 6:26 น. 6:42 น.ไอ้ซังก็โผล่มาเว้ยพร้อมกับเบนว่าฉันปลอดภัยแล้วขอบคุณมากใช่เลยมันมีผีเด็กอยู่จริงๆกูเห็นชัดเลยเพราะว่าจังหวะที่เจอผีเด็กมันคือตอนเช้าแล้วแสงจากข้างนอกมันเข้ามาในบ้านทำให้เห็นผีเด็กชัดเลยแบบชัดเลยกลัวมากๆจังหวะที่เห็นน้ำตาไหลเลยแรงแทบหมดขยับตัวไม่ได้ห้องน้ำก็น่ากลัวสุดๆตอนที่เข้าไปไอ้ซังก็เม้นต่อว่าเอาจริงๆนะเกมเนี้ยไม่เกี่ยวกับคนมีเซนส์ไม่มีเซนส์เลยเหรอเพราะตัวของไอ้ซังเองไม่มีเซนส์อะไรเลยเว้ยแต่กลับเจอโคตรน่ากลัวเลยขอโทษจริงๆนะที่ไม่มีเซนส์ทั้งเรื่องผีและในการบรรยายสดนึกอะไรไม่ออกเลยนอกจากคำว่ากลัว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 และไอ้ซังก็เม้นต่อว่าขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจและเป็นห่วงนะถึงมันจะจบแบบไม่ตายแล้วก็ไม่มีจุดพีคอะไรก็ตามแต่ขอโทษด้วยนะผิดหวังแต่กูรอดแล้วเว้ยและไอ้ซังก็ผ่านไปจนถึง7 โมงไอ้ซังมันเม้นอีกว่าเจ้าของกระทู้มึงยังโอเคอยู่หรือเปล่า7 โมงมาถามรอบนึงนะ8 โมงมาถามอีกว่าขอบคุณนะแต่เจ้าของกระทู้เป็นยังไงบ้างยังไม่กลับมาเลยเหรอแล้วก็ถามทุกคนไปว่าแต่ทุกคนเคยเห็นหรือเชื่อเรื่องผีบ้างไหมอันนี้คือสิ่งที่ไอ้ซังถามนะหลังจากสบายใจแล้วก็กลับมาชวนทุกคนคุยแบบผ่อนคลายว่า มีใครเชื่อหรือเคยเห็นเรื่องผีบ้างไหมณตอนเนี้ยมีตัวละครใหม่โผล่ขึ้นมาชื่อว่าคนที่9ไอ้คนที่9โผล่มาถามว่าไมซังปลอดภัยก็ดีแล้วตัวฉันเองก็ไม่เคยเห็นผีเลยถ้าเล่นซ่อนแอบคนเดียวแบบไมซังเนี่ยจะได้เจอผีจริงๆหรอฉันก็เลยคิดว่าหลังจากเอามีดปักใส่ตุ๊กตาแล้วว่าจะไม่ไปซ่อนเลยจะยืนดูตรงนั้นเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะตัวฉันเองไม่เคยเห็นผีมาก่อนก็เลยไม่รู้ว่าจะเชื่อดีไหมไอ้คนที่9มึงเป็นว่าแบบนี้คนที่9นี่คือคนมาใหม่เลยนะมีตัวละครใหม่มาอีกชื่อว่าคนที่10ไมซังนี่ใครวะว่าแต่มีเรื่องสงสัยนิดนึงไอ้ไมซังนี่ใครวะตัวของไอ้ซังก็โผล่มาอีกว่า ฉันเองก็ไม่ใช่คนเชื่อเรื่องผีนะแต่คิดว่าถ้าผีไม่มีจริงก็คงเป็นเรื่องของอารมณ์ความกลัวแล้วก็จินตนาการมาสร้างขึ้นเองมั้งแต่ไอ้ผีเด็กที่รุ่นพี่ของเจ้าของกระทู้รายงานมามันดันเหมือนกับสิ่งที่ฉันเห็นจริงๆเลยดิแล้วสิ่งที่เจ้าของกระทู้บอกว่า คิดเอาไว้แล้วว่าตัวเองเขียนว่าให้พกน้ำเกลือไปด้วยแต่เขาลืมพิมพ์เขาคงไม่ได้คิดหรอกมั้งว่าจะมีใครลองเล่นลองทำตัวผมเองก็ผิดเหมือนกันที่ดันไปลองเล่นสิ่งนี้โดยไม่ปรึกษาเจ้าของกระทู้ก่อนอะไรอย่างนี้ไอคนที่ก้าวกลับมาอีกว่าเอ้ยขอโทษด้วยซังฉันพิมพ์ชื่อนายผิดจากซังเป็นไมซังขอโทษด้วยจริงๆว่าแต่ไอ้ผีเด็กที่มึงเจอเนี่ยมึงเจอตรงไหนหรอแล้วมันคานท่าสี่ขาแบบที่เจ้าของกระทู้พูดจริงไหมซึ่งไอตัวซังเนี่ยก็พูดว่าไม่เป็นไรจะเรียกกูซังไมซังหรืออะไรก็ได้แล้วก็ใช่ไอ้ผีเด็กตรงนั้นอะมันคานสี่ขาจริงๆคืออย่างที่บอกเลยมันคานสี่ขาแต่ตัวมันหงายขึ้นด้านบนเป็นภาพที่น่ากลัวมากแล้วก็เจอตรงประตูทางเข้าห้องน้ำแหละแต่ตอนนั้นอะฉันอมน้ำเกลืออยู่ก็เลยสามารถเดินหลบมันเข้าไปได้ตัวละครใหม่คนที่10โผล่มาอีกคนที่10ถามว่าเดี๋ยวนะไอ้ที่มึงเรียกไมซังไมซังนี่หมายถึงไอ้ซังใช่ไหมแล้วที่มึงบอกมึงจะเล่นเกมซ่อนแอบคนเดียวเพราะอยากเจอผีเนี่ยมึงได้อ่านกระทู้ดีแล้วใช่ไหมมึงเห็นใช่ไหมว่าไอ้ซังเนี่ยมันฝ่าฟันอุปสรรคแค่ไหนแล้วมึงยังจะหาเรื่องใส่ตัวอีกเหรอมึงแบบเลิกคิดทำอะไรบ้าๆแบบนี้เดี๋ยวนี้เลยนะและไอ้คนที่เป็นเจ้าของกระทู้นะมึงมาแนะนำวิธีการเล่นซ่อนแอบคนเดียวแต่มึงดันเขียนวิธีการเล่นไม่ครบเนี่ยนะมึงจะบ้าเหรอจะพิมพ์ก็พิมพ์ไม่หมดดิวะมาทยอยบอกยี่อันตรายนะเว้ยไอ้คนที่10เนี่ยโผล่มาเกรี้ยวกราดเลยด่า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 แล้วก็ลงท้ายด้วยว่าถ้ามึงตั้งกระทู้โง่แบบนี้แล้วมีคนซวยอ่ะจะทำยังไงวะโง่ชะมัดจนไอ้คนนี้โผล่มาตอน 8:49 น.ผ่านไปได้5 นาทีไอ้ซังก็โผล่มาอีกเอาหน้าที่ที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันคือกระทู้เรื่องลี้ลับซึ่งใครจะพลาดก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าการพลาดในการทำเรื่องลี้ลับนี่แหละมันเลยทำให้เรื่องลี้ลับยังคงสนุกอยู่ตัวของไอ้ซังเองอ่ะโดยปกติก็เป็นแค่คนตามอ่านเหมือนกันการได้ลองเป็นคนเจอเองบ้างก็ดีเหมือนกันแต่ก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าถ้าผมพลาดไปจนเสียชีวิตเนี่ยจะเป็นยังไงนะไล่คนที่9ที่บอกว่าอยากลองดีก็กลับมาเม้นไว้ว่าก็แค่อยากเป็นคนเจอประสบการณ์แปลกๆเคยลองหลายวิธีแล้วไม่ว่าจะไปที่เฮี้ยนไม่ว่าจะไปลองทดสอบวิธีการเห็นผีต่างๆไม่เคยเกิดเรื่องลี้ลับกับเขาเลยเว้ยแต่เอาเถอะไม่คิดจะทำหรอกขอบคุณที่เตือนนะไอคนที่9ก็มาคอมเมนต์อีกว่าแต่นั่นแหละยังไงก็ขอบคุณซังนะที่รอดชีวิตตอนเนี้ยตัวเขาเองไปนอนได้แล้วหลังจากที่ตามแบบเผือกในกระทู้มานานง่วงมากเลยไอ้10อ่ะโผล่มาเม้นว่าไอ้10มาเม้นว่าโอเคจริงๆแล้วถ้าหากรู้ขั้นตอนอย่างละเอียดมันมีทางออกแหละถ้าอยากจะลองเล่นดูก็ได้นะเพราะถ้าที่อ่านมาทั้งหมดในกระทู้มันมีทั้งวิธีการเล่นวิธีการป้องกันแล้วก็วิธีการแก้เรียบร้อยแล้วแต่จริงๆผมกลับคิดว่าไอ้วิธีการเล่นซ่อนแอบคนเดียวหรือฮิดาริคาคุเรนโบเนี่ยมันมีหลายอย่างที่ยังไม่ชัดเจนผมแค่อยากเตือนคุณว่าอย่าเล่นดีกว่าตัวผมเองอ่ะก็ไม่ค่อยจะมีความรู้เรื่องวิญญาณเท่าไหร่ซึ่ง ถ้านี่เป็นเรื่องแต่งก็คงจะดีแต่ถ้ามันไม่ใช่หรือเป็นเรื่องจริงขึ้นมาการเล่นซ่อนแอบคนเดียวน่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆเลยแน่ฉะนั้นขอโทษด้วยที่พูดไม่ดีอย่าโกรธกันเลยนะผมแค่มาเตือนคุณฝันดีปัจจุบันถึงตรงนี้นะเป็นเวลา 9:15 น. 9:15 น.เนี่ยตัวของไอ้ซังได้โผล่กลับมาว่าก็จริงนะที่การเล่นซ่อนแอบคนเดียวมันยังมีหลายอย่างที่เราไม่เข้าใจแต่ดูเหมือนเจ้าของกระทู้น่าจะชำนาญเรื่องนี้ถ้าเจ้าของกระทู้กลับมาเมื่อไหร่น่าจะช่วยสรุปให้เราได้แต่ทำไมไม่กลับมาสักทีหรือมันเกิดเรื่องน่ากลัวขึ้นยังไงก็ตามแต่ฝันดีครับทุกคนผมไปนอนก่อนจนนั่นแหละเม้นสุดท้ายของซังเกิดขึ้นตอน 9:15 น.มันก็มีคนที่ไม่ได้สำคัญในเรื่องนี้มาเม้นอีกเกือบ100อะเม้นกันเรื่อยๆจนกระทั่ง 6:16 น.มีตัวละครคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาชื่อว่าคนที่11ซึ่งคนที่11โฟกัสดีๆนะคนที่11โผล่มาตอน 6:16 น.เม้นว่ากระทู้นี้เองสินะจริงๆแล้วการเล่นที่เรียกว่าซ่อนแอบคนเดียวหรือวิ่งไล่จับคนเดียวเนี่ยชื่อจริงๆของมันคือฮิดาริคาคุเรนโบอันดับแรกก็ทำตามที่เจ้าของกระทู้บอกนั่นแหละจากนั้นก็ให้ทำตามข้อควรระวังที่เจ้าของกระทู้เตือนได้เลยหรือก็ไปดูที่โพสต์789ของเจ้าของกระทู้ได้เลยแต่จะเพิ่มเติมเสริมสิ่งสำคัญให้คือ1ให้ถือน้ำเกลือไปซ่อนตัวด้วยไม่ใช่แค่อมไว้ในปากแต่พิธีทั้งหมดต้องใช้น้ำเกลือเท่านั้นแล้วก็ถ้าไม่มีน้ำเกลือจริงจริงๆแล้วการกั้นหายใจก็พอช่วยได้นะแต่ไม่ได้บังตาผีได้ดีเท่าน้ำเกลือ 2 เหตุผลที่เราเปิดทีวีเพราะว่าทีวีเนี่ยเสียงจากทีวีที่แบบยืนเสียงคลื่นซ่าๆเสียงอะไรพวกเนี้ยจะเป็นคลื่นเสียงที่ใช้ดึงดูดวิญญาณถ้าทีวีดับเองแปลว่าวิญญาณได้อยู่ในห้องนั้นแล้วนอกจากนั้นทีวียังเป็นตัวช่วยประเมินระดับสติปัญญาของวิญญาณที่เข้ามาด้วยเช่นว่าถ้าทีวีไม่ดับแต่มีเสียงเกิดขึ้นในห้องนั้นอาจจะแปลได้ว่าเป็นวิญญาณที่มีสติปัญญามากพอคือรู้ว่าทีวีเป็นสิ่งที่ใช้จับสัญญาณของวิญญาณอะไรเงี้ยก็คือใช้พลังทำให้ทีวีไม่ดับแต่มีเสียงอื่นแทรกขึ้นมาแทนหรือเป็นเสียงของวิญญาณอะไรอย่างนี้ คำเตือนสำหรับการเล่นซ่อนแอบคนเดียวอย่าเล่นเด็ดขาดถ้ามีครอบครัวอยู่ในบ้านด้วยเพราะว่าคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าวิญญาณจะไปทำอะไรพวกเขาข้อ2ยังคงไม่ทราบวิธีการเล่นแบบกลุ่มขอโทษด้วยจริงๆข้อ3คนที่มีเซนส์และสัมผัสวิญญาณอาจจะเห็นอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่ได้มีหลักประกันนะว่าจะเห็นส่วนที่มาของการเล่นซ่อนแอบคนเดียวเขาเชื่อกันว่าเกมเนี้ยเกิดเกมการเล่นซ่อนแอบคนเดียวเนี่ยเกิดขึ้นในภูมิภาคคินกิและก็ชิโกกุเหมือนกับโคคุริซังที่เริ่มต้นขึ้นที่ภูมิภาคชิโกกุขอให้เล่นอย่างปลอดภัยอันนี้คือคนที่11หรือตัวละครใหม่เลยนะที่เพิ่งโผล่มาในกระทู้นี่เลยเม้นไว้ตัวไอ้ซังที่โผล่มาตอน 6:30 นก็มาสวัสดีเราแอบมาตอบกระทู้ตอนกำลังทำงานอยู่แหละเมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลยวันนี้ทำงานไม่รู้เรื่องเลยว่าแต่เจ้าของกระทู้ยังไม่กลับมาอีกเหรอเป็นห่วงจังทำไมคุณคนที่11เนี่ยรู้เยอะจังคุณเป็นใครกันแน่เป็นคนที่10ที่คอยเตือนสติไอ้คนที่9นะก็กลับมาอีกเว้ยกลับมาว่าหรือคนที่11คุณคือเจ้าของกระทู้เหรอขอถามหน่อยได้ไหม ตอนจบเกมอะตุ๊กตาจะไม่หันมาโจมตีหรอตอนที่เราแบบเดินไปจะพ่นน้ำเกลือเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหมหรือเคยได้ยินอะไรประมาณนี้บ้างหรือเปล่าหลังจากคนที่10ถามไปอย่างนี้ใช่ปะ สิ่งที่คนที่11เม้นอะโคตรน่ากลัวแม่งเม้นว่าลองดูสิแล้วจะรู้เอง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 ตี 3แล้วจะรู้เองลองดูสิแล้วจะรู้เองลองดูสิแล้วจะรู้เองลองดูสิแล้วจะรู้เองฆ่าแล้วจะรู้เองลองดูสิแล้วจะรู้เองลองดูสิแล้วจะรู้เองลองดูสิแล้วจะรู้เองตายแล้วจะรู้เองลองดูสิแล้วจะรู้เองลองดูสิแล้วจะรู้เองแม่งเม้นอย่างเงี้ยลงมาแบบยาวมากอ่ะไอ้ซังมาเม้นต่อว่าเหมือนจะไม่ใช่เจ้าของกระทู้นะเพราะ ID ที่เกิดขึ้น ID ที่มันคอยบอกว่าใครเป็นคนเม้นนะไม่เหมือนกันไอ้ซังเม้นต่ออย่าทำแบบนี้ดิมันโคตรน่ากลัวเลยนะไอ้ซังเม้นต่อว่าขอไปทำงานให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ตอนกลางคืนจนนั่นแหละ1 ทุ่มคือคอมเมนต์สุดท้ายของคนที่11ที่มาเม้นว่าขอโทษจริงๆแล้วเราก็แค่เคยได้ยินเรื่องนี้มาไม่เคยเล่นมาก่อนตอน1 ทุ่มนะ skip ไปอีกทีเลยคือคอมเมนต์สุดท้ายของกระทู้นี้ก่อนที่มันจะปิดกระทู้ลงเว้ยเป็นคอมเมนต์ของใครก็ไม่รู้เลยที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดเลยเม้นว่าสรุปเจ้าของกระทู้ก็ไม่กลับมาสินะเกิดอะไรขึ้นกันแน่จบครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับผมเรื่องยาวของวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก่อนไปขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับหรือแค่เข้ามาดูเฉยๆกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้วคอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับอย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอเดี๋ยวทำใจไม่ได้